คุยโขมงสัญจรวันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองสงเคราะห์ชาวเขาบ้านป่าเมี่ยงตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายคุณพรพัฒน์มาแล้วเป็นยังไงวันนี้มาทำอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ค่ะ โอ้โหแม่ก็สุดยอดจริงๆเลยนะคะมองไปด้านหลังนี่คือเด็กนักเรียนนะคะตัวตั้งแต่เล็กๆไปจนถึงขนาดนี้เลยนะคะสามร้อยกว่าคนทีเดียวคุยโขมงบ่ายสามโมงนั้นต้องการที่จะมาสร้างเรื่องของสังคมดีๆเรื่องของการศึกษาดีๆเรื่องของความคิดดีๆนะคะที่จะต่อยอดไปถึงอนาคตข้างหน้าและการเดินทางมาในครั้งนี้นะคะแม่สะดวกสบายมากเลยนะคุณสุวิทย์เป็นไงฮะ
อืม ครับ มา อืม ครับ อืม ครับ ครับ ไม่ไกลเลยนะครับ
เออ
ตรีเพชรอีซูซูเซลนำมาด้วยนะครับ
ค่ะ
สีโฟร์ซีซั่นจาก ที โอ เอกับสนับสนุนรายการเรารวมทั้งเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
M-STORM ด้วยนะครับ
อ่าค่ะต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะ
ใบเขียว
รู้สึกดีใจนะครับที่ทางคณะทำรายการ คุยโขมง บ่ายสามโมงนะครับมาจัดทำรายการให้เด็กนะครับ
สายวารี
อยากฟังเสียงพี่พรพัฒน์ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือหน่อยต้อนรับพี่พรพัฒน์หน่อย
สวัสดีค่ะ เสียงเหมือนกับในทีวีหรือเปล่าไม่รู้นะ
มวลบุพชาติดาดเนินเขางามและสะพรั่งแตกต่างเห็นทุกตอนนี้
โรงเรียนที่นี่นะครับมีชาวเขาอยู่ประมาณสักหกชนเผ่าด้วยกันแล้วก็คนพุทธอย่างที่ว่าไปอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เป็นคนไทยล้วนๆแต่ละชนเผ่านี่เขามีอะไรแตกต่างกันเยอะเลยคุณพรพัฒน์โดยเฉพาะการฝึกอาชีพสำหรับนักเรียนที่นี่นะอย่าง
โอ้ ใช่ค่ะ และสิ่งของสารพันของใช้ทั้งหลายนะคะที่มีการเสกสรรสร้างแต่งกันขึ้นมา
ครับ
ดวงหน้าขาวผ่องนวลใยไรไฟฟ้า เรือนร่างโสภาสวมเสื้อเขียวปราดเปรียวว่องไว อ่อนหวานยาม
ค่ะและในช่วงนี้นะคะจัดชุด
เหลือเด็กของ
รับ ของ จากผู้สนับสนุนค่ะ
ดุจไฟ ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ยามรักเขาครอบครอง สาวเจ้าบอกกึดที่จะฮักชายบ้านเดียวกัน แต่ชายหนุ่มไทยที่เจ้าไม้ปอง ฮักเขา ล้นใจ
เป็นไงคุณพรพัฒน์ภาพแห่งความสุขความทรงจำที่ได้เห็นเยาวชนของชาติ
โอ้ ใช่ มีความสุขมาก
กิจกรรมในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนวันนี้ได้เห็นเรียบร้อยแต่นะครับยังมีเยาวชนที่เป็นพี่น้องชนเผ่าของเรา
ส่วนหนึ่ง
ประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งแล้วนะครับจากเยาวชนตอนนี้
โอ้ ค่ะ
มาเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานเป็นข้าราชการด้วยนะ
จากเด็กๆที่เมื่อกี้เราเห็นกันเนี่ยนะคะตัวเล็กๆเนี่ยนะคะและตอนนี้ปรากฏว่าเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่เรียกได้ว่ามีหน้าที่การงานดีด้วยนะคะสองคนก็คือน้องภาพนะคะแล้วก็คนนี้ก็คือน้องใบบัวนั่นเองค่ะแหมก็ต้องมาคุยกับน้องทั้งสองคนดีกว่านะคะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
อ่าครับ อืม ครับ อ่า น้องใบบัวครับอืมครับ สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
เอาทำน้องภาพก่อนนะครับน้องภาพนี้เป็นคนที่อยู่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนี่เองตอนนี้ทำงานในตำแหน่งหน้าที่อะไร
อืม
ครับก็อยู่ในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขครับของโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง
ค่ะ
อ๋อ
อื
นะครับนี่ก็คือเทียบเท่าระดับปริญญาตรีแล้ว
ครับผมได้จบปริญญาตรีครับ
อืม เป็นชนเผ่าอะไร
ผมเป็นชาวไทยใหญ่นะครับ
ครับ
เกิดที่ประเทศไทยนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปเรียนศึกษา
อ๋อ อ๋อนะคะ
ครับ
อืม
เอางั้นอันนี้ก็เป็นน้องภาพนะคะแต่สำหรับน้องใบบัวสาวน้อยสาวสวยนะคะหน้าตาน่ารักมากๆเลยนั่งอยู่ข้างดิฉันเนี่ยนะคะโอ้ไหนลองบอกซิว่าตัวเองเนี่ยเป็นชนเผ่าอะไรจบจากที่ไหนแล้วก็ทำงานอะไร
อืม ครับ
ค่ะ หนูเรียนจบจากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลกค่ะ และตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงตำแหน่งทันตสาธารณสุขแผนกทันตกรรมค่ะ
อืม อ
อืมค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ืมครับ
ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ค่ะแล้วหนูเป็นเผ่าอะไรคะ
เออนะครับ
หนูเป็นไทยเขินค่ะ
ไทยเขินไทยเขินอยู่ในพื้น้ที่แม่ฟ้าหลวงเหมือนกันเหรอคะ
ไทยเขินโอ ครับ
ค่ะ
อืม เห็นว่าได้ทุนการศึกษาจากสมเด็จพระเทพด้วย
ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ได้รับรางวัลจากสมเด็จพระเทพอย่างนี้มีความภาคภูมิใจในการที่เรียนหนังสือแล้วก็การออกมาปฏิบัติหน้าที่ยังไงนะครับ
ครับ ก็สำหรับทุนพระราชทานนี้นะครับเป็นนับว่านับว่าเป็นเกียรติ สำหรับวงศ์ตระกูลและก็
อืม
ชนเผ่านะครับแล้วก็เป็นเรื่องของว่าไม่ใช่ว่าใครก็จะเป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเรามีความภาคภูมิใจมากที่เราได้เป็นนักเรียนในพระราชานุเคราะห์นี้นะครับแล้วก็ได้สนับสนุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของการที่จะให้โอกาสเราไปเรียนศึกษาต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเป็นเด็กธรรมดาที่ทุนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้ศึกษาเลยนะครับ
อ่า อืม อืม อืมน้องใบบัวอยากจะให้เล่าให้เห็นภาพนิดหนึ่งว่า ในอยู่ในหมู่บ้านอย่างไรแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำมาหากินอะไรมีความยากลำบากไหมถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเป็นวิราการดวงติ๊บที่ได้รับทุนพระราชทานจนประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างนี้เนี่ยเราจะเป็นอย่างไร
ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อตอนหนูเป็นเด็กนะคะเนาะพ่อแม่ก็จะมีฐานะยากจนไม่ค่อยรู้แนวทางการศึกษาว่าจะส่งลูกเรียนต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ถ้าสมมุติว่าหนูไม่ได้รับทุนจากพระองค์ท่านเนี่ยหนูหนูก็ไม่รู้ว่าอนาคตหนูจะเป็นยังไงหนูจะได้มาเป็นวิราการในวันนี้หรือไม่พอหนูได้รับโอกาสจากพระองค์ท่านได้ไปสอบชิงทุนแล้วได้อย่างเงี้ยค่ะหนูณความรู้สึกของหนูนะตอนนั้นหนูรู้สึกได้เลยว่าอนาคตหนูต้องดีกว่ากว่าเดิมแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะจากเด็กน้อยตัวเล็กๆที่ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องศึกษายังไงเพื่อที่จะให้มีอนาคตที่ดีในวันข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
จนมาถึงทุกวันนี้หนูเป็นวิราการนะคะวิราการดวงติ๊บแล้วได้มาทำงานใกล้บ้านได้มาทำงานโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง แล้วได้มาดูแลคนในหมู่บ้านของตัวเองในชุมชนของตัวเองเนี่ยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูมีความภาคภูมิใจมากค่ะ
อืม อืม
น้องภาพอยากจะพูดถึงอะไรกับน้องๆที่เป็นคนชาวเขาหรือใครก็แล้วแต่นะครับว่าอยากจะมีแนวอุดมการณ์หรืออุดมคติทำหน้าที่ยังไงบ้างสำหรับที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จเหมือนน้องสองคนเนี่ย
ครับ ก็ในส่วนของผมนะครับอันดับแรกก็คือเลือกที่จะเรียนในสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์
ครับ
นอกจากตัวเราเองแล้วในหน้าที่การงานของตัวเราเองแล้วแล้วก็ยังช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยเหลือหรือว่ามาช่วยในการที่จะกลับไปพัฒนาชุมชนเราด้วยนะครับ
อยากฝากถึงน้องๆนะคะก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนค่ะถึงแม้ว่าเราเป็นชาวเขาหรือคนดอยอย่างนี้นะคะเราก็มีความสามารถไม่แพ้คนอื่นค่ะ
อืมค่ะ
ครับ ผมว่าได้แนวความคิดคุณพรพัฒน์วันนี้
ค่ะ
เรื่องของบุคคลเรื่องของตัวบุคลากรนะครับที่ถือว่าใครก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ได้โอกาสหรือคนที่มีโอกาสแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ได้มาฉายภาพให้เห็นเบื้องต้นนะครับกับรายการของเราต้องขอบพระคุณน้องภาพแล้วก็ใบบัวนะครับที่ได้มาสะท้อน
ค่ะ
นะขอบพระคุณมากทั้งสองคนนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะลูก
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะขอให้ประ
นะครับครับ
ะค่ะ
สบความสำเร็จนะคะค่ะ
ครับยังมีเรื่องดีๆอยู่เยอะนะครับในคุยโขมงบ่ายสามโมงครับ
เป็นไงเป็นไง
อื มครับ
ถ้าปิดท้ายเมื่อกี้เป็นไง
<laughs> ก็ดี
แต่ว่ามีคนสงสัย
<laughs> สงสัยว่าอะไรอ่ะ
ว่า สาวน้อยที่คุณไปโอบกอดอยู่ในอ้อมแขนเนี่ยเป็นใคร หัวเราะหัวเราะอยากรู้ไหมอยากรู้ใช่ไหมคะอยากรู้นี่เดี๋ยวต้องชมช่วงหน้ายังมีต่อนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามนะคะว่าสาวน้อยคนดังกล่าวนี้มีความสำคัญกับคุณสุวิทย์อย่างไรค่ะ
ครับ ครับ